โดนไหมล่ะนั่นน่ะ โดนสินั่นน่ะ แม่ อุ้ย ไปไหนล่ะพี่ อ้าวบอกว่าหลุด ไม่หลุดครับไม่หลุด มาดูสิใหญ่ไหม แหมโดป๊อกนะครับ น่าจะเป็นโลอยู่นะ เสร็จสิมานี่เลย ว่ายผ่านนะครับ มองเห็นเงาเงาเนาะ ซัดแม่งเลย อุ้ย โอ้โหติดยาก อุ้ย เจ็บ หนามทั้งนั้น มาดูสิใหญ่ขนาดไหน อุ้ยเข้าคอพอดีเลย แบบนี้ไม่หลุดนะครับ เป็นโลอยู่นะ นี่นะครับ ว่ายผ่านเห็นเงาเงาเนาะซัดเลยนะครับ เก็บละ1แต้มสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะพาเลาะไปเรื่อยๆเนาะ หมายคลองบ้างหมายแม่น้ำบ้างนะฮะตามดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับ ไซส์ประมาณสักโลหนึ่งได้อยู่ สวยงาม วันนี้ผมมากับเจ้านี่นะครับดำทะมึนเนาะ ลางยาวนะฮะ ยิงไกลนะเฮ้ยปลาอะไรพอนู่นนะ ต้องเอาออกหมายบ้างเนาะนานแล้วไม่ได้จับ เดี๋ยวมันจะลืมว่ามันเป็นปืนยิงปลานะครับ <laughs> เราต้องเอาออกบ้าง ขึ้นปืนแล้วลุยต่อ ปลาซักเกอร์ alien species ยิงไม่ทันพอร์ตเนี้ย โดนแล้วนะ ไม่แน่นะ โอ้โหแม่งไม่โดน รอยหนึ่งๆไม่โดนในสักกระเบือ นัดสองไม่โดนนะครับ ย้ายหมายนะครับ ทำเลทำไปแล้วเนาะ ผูกเปไว้ข้างบนนู่นครับปืนด้วยที่ลงม้าคือนี่ ตัดกิ่งไม้ไปทำร่มนะครับ แม่งแดดร้อน ป่ะ นั่งเปทำเลสวย อ้าวคลองหาย อ๋ออยู่ฝั่งนี้ แม่หันหน้าผิดทาง เฮ้ย ปลาอะไรวะ เอ้าปลานิลหรือเปล่า ปลานิล ปลานิลปลานิลน่าจะโดนอยู่นะ สายไปอยู่ เห็นเงาแวบๆโดนนะครับ มาสิมาสิดูที่ใหญ่ไหม ทำท่าเหมือนจะตัวใหญ่ นี่ดึอุ้ย ร้อน PE 120นะครับ ดึงได้อยู่ ขึ้นมา ขึ้นมาเฮ้ย เฮ้ยพันยังไงวะน่ะ อึ๊บ โอ้ยตัวใหญ่ เดี๋ยวลงไปดูกันดีกว่า ตัวใหญ่อยู่นะ ไม่น่าต่ำกว่าโลนะผมว่าเนี่ย ไหนดูดิ ยังพับนะเฟ้ยเฮ้ยขึ้นมา โอ้ยตัวใหญ่ โอ้มองในน้ำตัวเล็กๆโอ้ย โคตรปลานิล เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง อึ๊บ ดู ว่าแล้วทำไมมันดึงแรงยัง โอ้โห ยังจะหลุดอีกเนาะ อึ๊บ ขึ้นนอนก่อน นี่นะครับ ป๊าด2 โลแล้วมั้งเนี่ย เบลเลอร์เลย เก็บอีกหนึ่ง เดี๋ยวผมจะนั่งต่ออีกสักครู่นะครับ ไม่รู้จะมีตัวเข้าอีกว่าเนาะ แต่เราต้องลองไหนๆก็มาแล้วนะครับ นานๆได้ออกจากบ้านสักทีหนึ่ง <laughs> นี่ก็ห่างหายไปนานนะกว่าจะได้ลงคลิปสักคลิปหนึ่ง ยิงร้อยท้องมาหน่อยเดียวแทบหลุดแล้วนะเผื่อลึกไปหน่อยนะครับ ปลามาน้ำใสๆผม ต้องเผื่อเอาหน่อยนี่ เสร็จนะครับ เก็บปลาตัวนี้แล้วเราขึ้นต่อเนาะ ปลานิลขึ้นอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับนั่น ตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ ไม่ใส่แว่นแล้วมองไม่ถอดแว่นให้ดูในหน้ากล้องนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ <laughs> ตัวใหญ่ด้วย แว่นพันเอกอะดีแน่นอนเนาะพิกัดก็ด้านล่างนะสั่งกดสั่งได้เลย เห็นไหมยังอยู่เลยนะมุ้ยมุ้ยเนี่ย แต่ยังไม่มีเวลาขึ้นปืนเดี๋ยวให้มันรอก่อน มันจะรอว่ามันออกไปแล้วไอ้สักกระเบือ แม่ไอ้นี่เฮ้ย ปลามันชอบมาตอนนี้นะ ตอนที่เราไม่พร้อมเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นปืนแล้วลุยต่อ มันน่าจะวนมาอีกสักรอบนะผมว่านะครับ มา โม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  หาแล้วนะครับนู่น หันหน้าตรงๆเลยยิงยังไงวะนั่นน่ะ เดี๋ยวลองยิงดูนะครับ ลมพัด ลมพัดโยกด้วยตายเลยนั่นน่ะ <laughs> ลมพัดต้นไม้โยกพอดีเลย ดีที่ยังโดนครับ ขาวแง่อะไรอยู่บนนู่นนะครับน่าจะเข้าหัวผมว่า มาดูกันว่าตัวใหญ่ไหม หมุนควงสว่านเลยจุดน็อกเลยมั้งนั่น เล็กกว่าตัวแรกที่เราได้เมื่อกี้นะครับ มาติดตรงนี้ทุกทีเลย เฮ้ยไม่เล็กนะเฮ้ย มาดูกัน สาวขึ้นมาเลยแล้วกัน ไม่เล็กนะครับ ตัวเป็นโล ตัวเป็นโล เฮ้ยน้ำขุ่นๆหรือเป็นเพราะเราสาวปลาตัวนี้มาวะ หรือมาเป็นคู่แต่เห็นตัวเดียวนะ นี่นะครับจุดน็อกของปลานิลเนาะนี่เส้นนี้พอดีเลยเนี่ยอย่างแม่นเลย ปักเข้าไปเรียบร้อยนะครับไปไม่เป็นเลยนะฮะ แล้วก็ จะไม่ตายด้วยเนาะ ปลาก็จะสดอยู่ตลอด <laughs> ดูเหมือนจะโหดร้ายแต่มันคืออาหารนะครับ เก็บตัวนี้แล้วนั่งต่อครับแต้มที่3มาแล้วนะ สวยงาม ปลาคลองนี้ตัวใหญ่ เฮ้ยใหญ่จริงๆ นานๆออกหมายทีก็หมานอยู่นะครับรางยาวเนาะ นานแล้วไม่ได้เอาออกนะครับ ออกทีก็หมานนี่ปลาขึ้นมาให้ยิงใกล้ๆเลย จะมีตัวที่4แล้วเปล่า ดูกันต่อครับ สรุปนะครับได้ทั้งหมด3ตัวเนาะ แต่เหลือกลับมาบ้าน2ตัวเพราะว่าปลาชะโดฝากน้าเล็ก ไปนะครับ2ตัวนี้เราก็โอ้โหกินหลายมื้อแล้วเนาะเนี่ย2ตัวนี้เลยรวมๆกันก็น่าจะประมาณ10กิโลได้นะครับ เอาละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม ตัดมานี่เลยนะปลาเผาครับผม กินข้าวกันครับปลานิลเผานะน้ำจิ้มแซ่บๆเลย เมนูนี้สุดยอด